ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาคือเก่าครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อาหารคนอีสานก็กินแบบง่ายๆ ครับ อันนี้ต้มปลาครับ ต้มปลานิล ต้มปลานิลใส่ผักแก่นขมครับ ต้มปลานิลใส่ผักแก่นขม นี่ครับพี่น้อง ปลานิลโตบักใหญ่ครับพุ้นน่ะ ต้มปลานิลใส่ผักแก่นขม ใส่ข่าอ่อน ใส่ผักกะแยงครับ ผักแก่นขมบ้านเฮาครับ
เอาถิ่ม ตัวนี้คันบ่อยู่กิน
นะครับ แซ่บๆ เนาะพี่น้อง กินแบบง่ายๆ อีสานบ้านเฮา <laughs> ต้มปลานิล ต้มปลานิลครับ อันนี้ก็เป็นแจ่ว แจ่วปลาแดกโต โอ้ ฝูงบินคือหลายแท้ยาย ไล่มันหนีนะ แขกบ่ได้รับเชิญ ฝูงบิน ต้มปลานิลครับ มื้อนี้ก็สิปิดท้ายด้วยบักม่วงครับ บักม่วงสุก กินข้าวกับบักม่วงสุกล่ะครับ คนอีสานบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่ บ่ว่าเฒ่าล่ะครับ <laughs> ผมก็กินคือกัน เนี่ย กินสามคนคือเก่าล่ะครับ พ่อตู้ นี่ก็ยายหลอด น้องสาวคือเก่าครับ อากาศฮ้อนคือเก่าพี่น้อง มา มา มาครับ กินข้าวนำกัน อากาศฮ้อนครับ แดดแจ๋แดดแจ่มเลยพี่น้อง เช้านี้เนาะ ตกมามื้อนี้ก็แดด กินข้าว กินข้าวครับ ต้มปลานิลใส่ผักแก่นขม ใส่ผักกะแยงครับ แก่นขมใส่ผักกะแยง โตบักใหญ่ครับ แม่บ้านเพิ่นต้ม อันนี้เป็นแจ่ว บ่ผิดแต่ว่าเป็นแจ่วบักพริกแห้งครับ บ่แม่นแจ่วบักพริกดิบ แจ่วพริกดิบสิคัก ก็ส่ำนี้ล่ะครับ เมนูเนาะ เมนูของคนอีสาน กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เอายาย อ้ำเข้าไป โอ้ย เป่าเฮ็ดหยัง เอา นะครับ จั่งซั้นก็ คลิปนี้ก็คือสิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณพี่น้องทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มา มาครับ กินข้าวนำกันครับ ต้มปลานิลครับ นะครับ รักษาสุขภาพสู่คนเนาะพี่น้อง ช่วงโควิดครับ ช่วงโควิด ไปไสมาไสก็สวมแมสตามที่ทางรัฐบาลเพิ่นบอก อยู่ทางอุดรนี่กำหนดเลยครับ ออกจากบ้านผู้ใดบ่สวมแมสสวมหยังก็คือปรับนะครับ ทางอุดรมีมาตรการ แล้วก็ทางอำเภอบ้านดุง บ้านผมอยู่พี้ละ ก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ